กลืนด้วย
แซ่บปะ
กลืนด้วย
ไม่เคยกินนะพี่พรไม่เคยกินเลยนะ
มากินข้าวเหนียวห่อน
ใช่ ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนค่ะ
ข้าวเหนียวจก
นี่จ้า
ขอจบข้าวเหนียวนะ
จกข้าวเหนียวว่าซ่า
อืม
ตึกอื่นได้ปะ
คุยไปดิคุยเออนั่นละ
จังซี่นี่จังซี่จังซี่
คำเดียวพออร่อย
กลับไป แซ่บบ่
อันนี้อะไรตำปูปลาร้า
ของอร่อยแต่แดกคำเดียว
ตำปลาร้าบ่มีปู
เบาเลย
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย ป้อนหน่อย
มีเบียร์น้ำปะ
ป้อนหน่อย ป้อนหน่อย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
คนละคำเอาปลามาอีกคำ
เอากินเบียร์วันนี้
เอาโค้กเนี่ย แข็งปะ
ชอบไหนชอบไหน
อ๋อเหรอคะมันว่าเอาอ่ะ
บ่เอาดอกจะกิโลพี่พร
เออ
เศร้าเด้อ
เอากินเลย
เอามา
คอข่อยบ่ได้สกปรก
เออคุณน่ะ
ว่าสิกินได้สุกี้ห่อ
เอา
ส่งแถว
ตอกตอก
ตามจอกตามจอกตามจอกจ้า
ยกจอกต่อกัน
เปิดแก้วจ้า
ว่าเข้าต่อสองสักมือหนึ่งเหรอขายอยู่บาทเดียว ความเป็นแท้หน่อย
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตนะครับ ร้อยเอ็ดนะที่เรามากินบ้านๆที่อีสาน
วิถีชีวิตคนอีสานบ้านนอกบ้านนอกของเราบ้านต่างจังหวัดนะคะแต่พูดไปจริงๆดีกว่า
ใช่ ใช่
ผู้ใดคิดฮอดบ้านกลับมาบ้านเด้อกลับมาเที่ยวบ้านเด้อจ้า
อุ้ย งัวคือหลายแถะแมันบ่
พอแล้วจบรายการก่อนนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับตามใจเมียคนพี่เมียคนน้องนะครับแล้วก็แชร์นะขอกำลังใจหน่อยเด้อนะครับทุกคนนะ
อีกแล้วเหรอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนนะคะ
เราจะได้ดูคลิปกันต่อไป EP หน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย